มีใต้นกมีใต้นกกำลังบิน
โอ้เจ้าทะเล น้อยเจ้าโดนลอยแพ มีแต่จอกแหนผักตบมากมาย
หมูอ้วนกำลังบินไงไม่ใช่นกนางนวล
ก่อนทะเลน้อยมีคลื่นและหาดทราย แต่เดี๋ยวนี้กลาย
หมวกใครไม่รู้ในเรือหยิบมาใส่ได้นะคะ
เป็นแต่โคลนตม
<laughs> เราก็ใส่ด้วย
โอ้เจ้าทะเลน้อยเจ้าโดนรังแก ฝากเป็นรอยแผล แห่งความยากจน ระบบนิเวศเสียทะเลน้อยก็สับสน ก็เพราะผู้คนใจสามมาทำลาย
นั่นในเรากามาใต้โรบอย่างเดียวเลยเนี่ย
ประวัติทะเล น้อยพื้นน้ำใส ป่าปลูกต้นไม้อีกพันไม้ใต
ไม่เหมิดไม่เห้มิด
ธารา สัตว์ป่าสัตว์น้ำเจ้า
ดอกบัวจะบานเยอะที่สุดช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภา
นกน้ำงามสง่า ดอกบัวงามตา
เวลาประมาณ 7 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะคะ
ฝูงปลาว่ายเวียนวน โอ้เจ้าทะเลน้อยเจ้ายังคอยรอ เฝ้าแต่วอนขอความกรุณา ให้ทะเลน้อยสดใสขึ้นอีกครา
อ๋อ อุ้ยตาย
ขอความเม้ตตา
โอ อันนี้นางแบบกิติมศักดิ์นะคะนี่กำลังเรา
มาพี่น้องไทย
โอ้ลุงก็ใจดีมากเลยค่ะแบบตามใจลูกค้ามากจะจอดถ่ายจุดไหนได้ทั้งนั้นเลยค่ะ มาใช้บริการได้นะคะ เห็นดอกไหม เห็นดอกบัวเลยไงครบเดินดอกเลย
ประวัติทะเลน้อยพื้นน้ำใส ป่าปลูกต้นไม้อีกพันไม้ใต้ธารา สัตว์ป่าสัตว์น้ำเจ้านกน้ำงามสง่าดอกบัวงามตา ฝูงปลาว่ายเวียนว น โอ้เจ้าทะเลน้อยเจ้ายังคอยรอ เฝ้าแต่วอนขอความกรุณา ให้ทะเลน้อยสดใสขึ้นอีกครา ขอความเมตตาหลั่งมาพี่น้องไทย
See you again ทะเลน้อย จุ๊บจุ๊บ